นี่มันแมปอะไรวะ item เอออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Item Asylum.
Item Asylum อะไรวะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องการออกเสียง เพราะไม่ได้ออกเสียงอะไรมากหรอก แต่ว่าน่าจะลำบากในการเรียกชื่อ แล้วบทเลยเนี่ย ก่อนที่จะไปขอดูก่อนว่ามันเป็นแมปอะไรวะ แบบแนวอนิเมะใช่บ่ใช่ไหม น่าจะใช่ ดูอะไรไหม ผมไม่เล่น วันนี้ไม่มี intro ขี้เกียจครับยูผมในโลกไวทีวีนี่ก็อยู่ในเกม Roblox ในวันนี้ก็อยู่ใน map เอ่อ
Item Asylum.
นั่นแหละครับ ออกเสียงยากยากชิบหายเป็นแบบแนวอนิเมะใช่บ่ผมว่าอนิเมะแต่ว่าก็ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปใน map กันเลย ว้าว นี่มัน map อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับผมนี่ อยู่ๆก็อ่ะโอเคหายแล้วโอเค มีอิโมจิด้วย มันเป็นอะไร อ๋อ มันคือท่าเต้น นี่มันท่าเต้นยุคไหนวะเนี่ย ยุคแรกๆเลยมั้ง อ้าว เริ่มแล้วเหรอ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยชิบหาย มันเล่นยังไงนี่ เรามี Fly X โอ้ชิบหายมันตีกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยเล่นยังไง ว่ามีบาซูแกโป้ง อ้าวทำไมไม่ออกนี่ โป้ง อ๋อ เป็นช้า มัน มันไม่ได้ระเบิดระเบ้ออย่างที่ผมคิดนี่หว่า อ่ะ นี่มันกล้วย ลื่นเองก็ได้ โอเค เอามาเพื่ออะไรเนี่ย มีของอะไรบ้างนี่ มีแค่สามอย่างเอง แต่ว่าก็ ลองบาซูก้าหน่อยไหมตรงนั้นอ่ะ บาซูก้า อุ้ยโดน โดน แต่ก็ ก็เจ็บนิดนึงนะ อ๋อ เมื่อกี้อะไรวะนั่นอ่ะ ใครกระเด็นไกลไกล นี่คนสร้างเขาขี้เกียจทำแมปหรือเปล่าเนี่ย พื้นยังเป็นอย่างนี้เลย แล้วแกโป้ง เออวุ้ยอ้ออ้ออ้อเดี๋ยวเขาเป็นซูเปอร์แมนเหรอ โอ้ชิบหาย นั่นมันอะไรวะนั่นอ่ะ ไปแล้วไปสู้ อ้าวอ๋อเกิดใหม่ได้ นึกว่าจะวัน นึกว่า นึกว่าจะ turn one อืม ตายแล้วตายเลย นึกว่า battle royale เอาใครตีวะเนี่ย ชิบหายอะไรชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวมัน อันนี้มันขยับไม่ได้เหรอ อ๋อ มันขยับไม่ได้ มัน อันนี้ตีแล้วเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวชิบหาย อ๋อ มันเปลี่ยนเรื่อยๆ โอเค โอเค มันเปลี่ยนเรื่อยๆ มันเปลี่ยนของเรื่อยๆ นี่ระเบิด ระเบิดระเบ้อไป เออ ไม่โดนสักนัด โอเค แล้วแกโอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ปลายหยุดเหรอ อันนั้นมันปลายหยุด เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันได้ พิซซ่า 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 เอาไป เอา อ่ะ นี่มัน เอากินอย่างเดียว แล้วมันช่วยอะไรได้ ออกมา ตาย โอเค แตกหนึ่งสวยไปสวย ระเบิดระเบ้อไป เออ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 ใจอ่ะชิบหายแรงชิบหาย จะเอาชิบอกจะเอาอ่ะไม่ใช่แรงแรงมากมากแรงมากๆถ้าหลุดคำหยาบไปก็ขออภัยด้วยมันค่อนข้างที่จะคิดสด คิดก่อนทำให้คิดก่อนพูดไม่ได้เพราะมันเลีย เออ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนนี่ ไม่โดน ไม่โดนโอ้ กินขนมก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนั่นมันคนคนที่ฆ่าเราเมื่อกี้คนที่ฆ่าเราเมื่อกี้อ้า ชิบหายแล้ว อ้าชิบหายแล้วบัก โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้เรียบร้อยให้โหวตแมปเหรอให้ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันโอเค แก เอาจะให้เลือกแบบนี้เหรอก็เอาสิผมยังไม่รู้เลยว่าแมปไหนดีอ่ะแมปไหนไม่ดีมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละใช่ไหม มันน่าจะต่างกันที่ gameplay ที่ gameplay เขามีแต่เกมดีใช่ไหมแล้วทำไมผมยังเป็นสภาพเป็นผีอยู่เนี่ยเพิ่งเห็นใช่ไหมทำไมผมยังเป็นสภาพเป็นผีอยู่ ฮะ ทำไมผมยังเป็นสภาพเป็นผีอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมผมเลื่อนผมเลื่อนมุมมองไม่ได้ใช่ไหมผู้ชมช่วยผมด้วยผมเลื่อนมุมมองไม่ได้ คุณผู้ชมผมเลื่อนมุมมองไม่ได้ นี่มันสติ๊กจากไม้ครับวู้ ตีทีกระเด็นไปนู่นเลยใช่ไหม ผมไม่สามารถ ผมไม่สามารถนี้ได้คุณผู้ชมผมไม่สามารถอ้า เมื่อกี้อะไรวะนั่นอ่ะ คุณผู้ชมผมไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้อ่ะ ผมต้องทำไงอ่ะ ช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง นี่มันอะไรนี่ What the fuck is that? อ๋อให้อันนี้โอเค ถอดกางเกง เฮ้ยอยากโดนช้อนแกง อุ้ยไอคีคีออกไปอยากโดนช้อนแกง นี่มันอะไรนี่ เอ้ยเหมือน เอ้ยอยากโดนช้อนแกง มันอะไรเนี่ย เฮ้ยผมปากางเกงไปตรงนั้นได้ไหม เอ้ยไม่โดนใช่ไหม โดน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 อ้า ใครใครอ้าวเขาหล่นไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย อืมระเบิดแต่ก็ไม่โดนใครเลยใช่ไหมก็มาดิมาดิอยากโดนช้อนแกงเหรออยากโดนช้อนแกงเอามานี่ อ้า ผมไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้อะวิธีแก้ไขคือออกแล้วเข้าใหม่ เอ้ยทำไมออกบ่อยจังแหวะ ตอนนี้ออกบ่อยแล้วเข้า ออกแล้วเข้าใหม่บ่อยมากเพราะบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะมันมันค่อนข้างที่จะเร็วอะช้าไม่ได้ เอาอันนี้ให้ตบอาม่าเหรอโอ้นิสัยไม่ดีตบคนแก่ชิบหาย ทำไมไม่ต่อยกับทำไมไม่ต่อยกับบอสตัวเมื่อกี้ฮะมันต่อยคนแก่ทำไมวะโอ้รังแกคนแก่อย่างน่าสงสาร เขารังแกคนแก่อย่างน่าสงสารนะคุณผู้ชมเป็นคนชั่วมาก นี่มันอะไรนี่มันน้ำอัดลมใครเนี่ยเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้คุณผู้ชม มันน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ผมเลือกเป็น แมพโล่งๆอันนี้แล้วกัน แบบแมพผู้สร้างขี้เกียจทำอืมแมพผู้สร้างขี้เกียจทำ ว้าวมีอาบี มีอาบี เชฟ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  เชฟเชฟ no เราได้เล่นแมปคนสร้างขี้เกียจไปเลยได้เล่นได้เล่นได้เล่นโอ้ นี่มันสติ๊กจากไม้ครับกระเด็นไปซะ เอา อ๋อเขากระเด็นไปนู่นนะคุณผู้ชม อ๋อทำอะไรนี่ The Rock เออนี่มัน The Rock The Rock <laughs> no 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 เขาเอาเครื่องไถมาปั่นจะมาปั่นผมอะจะมาสู้สติ๊กจากไม้ครับผมได้ไหมล่ะเอ้ยกางเกงใครนี่อุ้ยเจ็บชิบหาย เจ็บชิบหาย นี่อะไรนี่ ผมไม่ได้เปิดเสียงอะครับเปิดเสียงคงดัง เดอะเดอะล็อกนี่มันทำอะไรได้อะเดอะล็อก อ๋อป่าได้ป่าได้โอ้ น้ำน้ำมันใครนี่ อยากโดนสติ๊กจากไม้ครับไหมล่ะ สติ๊กจากไม้ครับที่ enchant มาแล้ว enchant knockback enchant knockback หนึ่งอ้า The Rock ปาไปเลยอิน The Rock ปา ปาปาสิ่งของปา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 อ้า พวกนายสู้อ้า หายังพูดไม่ทันขาดคำเลยพวกนายสู้สติ๊กจากไม้ครับเราไม่ได้หรอกแต่ว่าตอนนี้เลือดตอนนี้เลือดไม่น่าจะไปสู้ใครได้ มันเออมันฮิวเลือดได้อยู่มันฮิวเลือดได้อยู่ไอ้อย่าตีเราอย่าตีเราเดี๋ยวดีจิมหายชิบหาย โอเคเราตอนนี้เราก็อยู่นอกสนามรอเขาตีกันจนเลือดน้อยๆก่อน ใครใช้ stick จากไม้ครับ นั่นเขาใช้ stick จากไม้ครับคุณผู้ชม นี่แน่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 ชิบหายปลาไม่ถึง Hello guy Hello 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 จะไปง่ายชิบหาย ผมยังไม่รู้เลยนี่ใช้อะไรได้อ้ามันค้อนแบน แบน อ๋อนี่มัน มีดใครวะมีดแดงๆมีดแดงๆวู้อะไรวะเนี่ย Fire Fire เดี๋ยว Fire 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 อ้าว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 เจ็บชิบหาย นี่มันอะไรนี่ ผู้ชมนี่มันอะไรอ่ะอย่าอย่าอย่าตีเอ้ยนี่มันจรวดติดตามนี่หว่าแต่ว่า แรงชิบหาย ถึงมันจะไม่แรงแต่มันติดตามได้คุณผู้ชม No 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 เหลือเลือดแค่ติ่งเดียวจะไปทำอะไรได้วะ ยิงยิง ยิง no เอ เค ให้ยิงนี่มันอะไรวะเนี่ยอะไรฮะอะไรอะไรนี่แน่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  ให้ยิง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 ไอ้ไอ้แทงไอ้ชิบหายแบตเตือนตอนอะไรวันนี้วะไอ้ตอนนี้วะไอ้ยิงชึบชึบเอาแข็งไปสิอ่า เจ้าหมอนี่อ่ะเขาเป็นคนไทยนี่หว่าคนไทยเราไม่ตีกันเนาะคนไทยเราไม่ตีกัน คนไทยเราไม่ตีกันคนไทยเราคนคนไทยเราต้องชนะ ฟลีดนี่มันฟลีด now คนไทยไม่ตีกันอ้าตีกันก็ได้วะเออ หมดสิ้นทุกอย่างแล้วแกเออ มีปืนฟรีดนี่มันดีจริงๆดีอันนี้มันอะไรวะ เอาเอาเอาชิบหาย อ๋อเป็นการหลบหนีอ๋อโอเค เวลาเราเล่นเนี่ยนะก็เฮ้ยหลบหนีเฮ้ยหลบหนี เดี๋ยวท่ามันคุ้นๆนะ อ๋อจำได้ละจำได้ละ เฮ้ยปืนฟรีดเอาไปฟรีดผิดตัวชิบหาย เฮ้ยปืนฟรีดเอ้าชิบหาย ยาฮู ยาฮู เดี๋ยวก่อนนะผมขอพุ่งไปตรงนั้นก่อน ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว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 หยุดไอ้ใช่ไหม มือปืนฟรีดเฮ้ยปืนฟรีดไอ้ ช่าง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  now now ช่างช่างเฮ้ยปืนฟรีด ช่าง now now เออโอเคเกือบตายหนีก่อนให้หลบหนีให้หลบหนี โอเคตอนนี้ผมอยู่สุดขอบจักรวาล ไปคลิปตรงนี้ดีกว่าโอเคนะครับก็ไม่มีใครตีมาใช่ไหมโอเค โอเคนะก็ สมควรแก่เวลาแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ